สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะจ้า มาค่ะพามาเก็บผักสวยๆนี่จ้ะ สวยมาก ออนไลน์ค่ะ อันนี้จะเทศคิดสั้นๆนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจะลงยาวๆให้เบิ่งนะจ๊ะ อันนี้คลิป วิดีโอแถมจ้ะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ยาวๆเลย เพราะวันนี้มันค่ำแล้วนะคะตีก็เลย เก็บเอา คลิปสั้นๆไปลงให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนเนาะ พอรู้เขาเจ้าไปล่อแล้วจ้ะโอ้ยอันนี้ก็กินได้นะคะนี่ อันนี้บ่แม่นอันนี้ เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง สอนนะพี่น้องเนาะเห็นมันงามจ้ะ ลองดู นี่ค่ะ ดอกมันจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง ยอดตั๊กแตนก็มี นี่ค่ะดอกมันจะเป็นมัน กินสดได้นะคะ กินสดได้แล้วก็เอาไปผัดได้ค่ะ มันก็ปนอ่ะโอ้สุดยอดเลย กับส้มตำนะคะ เข้ากันปันยัง สวยงามอีกแล้ว อุ้ย ยังล่ะ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ พามาเบิ่งอันนี้จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวนะ อยู่ใส่ละพี่น้อง อันนี้ก็กินได้ค่ะนี่ นี่ค่ะ อย่าบอกนะว่าบ่มีบ่มีนี่ค่ะ ฮะ ปีนี้บ่มีจ้ะ เป็น ผักขมตรงนี้เนาะ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ออก เอา ใหม่ตำตอ เอาตะกร้าที่อยู่ไสพี่เด้ โอ้ได้ทุกผักจ้ะมื้อนี้ อากาศมันร้อนมัน มันเหี่ยวล่ะเด้อ อากาศมันร้อนมันเหี่ยวจ้ะพี่น้อง นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เด้อมันมันแบบนี้แหละ เก็บอีกก้อนหนึงก็จะไปแล้วมันยังรอ เห็นกับบดบ่ได้ เดี๋ยววันหลังพามาเก็บอีก อืม ไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวลงคลิปยาวๆให้ชมพรุ่งนี้นะคะ นั่นเห็นบ่ บ่แมนตัวได้นี่พี่น้องวะ บ่ไปจักเทื่อ สุดท้ายเลยค่ะพี่น้อง บ่เอาะบ่เลาะบ่แหละแล้ว เนี่ยผักขม เพิ่น ออกเม็ดแล้วจ้ะ อันนี้ได้เพิ่นแตกๆแขนงมาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ่ตายเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ไปจ้ะ อุ้ย เดี๋ยว พรุ่งนี้ เบิ่งก่อนอาจจะพามาใหม่จ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้า กลับอีกแล้วพี่น้องวะ นะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็แม่นจ้ะ เก็บมันย่างเหยียบนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตีน้ำจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ